องค์พระวิญญาณเข้ามาสถิตที่ใจ ของข้า ปรารถนาให้ข้าให้เหนื่อยเป็นสุขเพราะพระองค์เมตตาทรงรักษาโรคภัยคนตาบอดยังเห็นขึ้นมาได้อาเมนข้าจึงสรรเสริญพระองค์และจะโมทนาพระคุณด้วยสิ้นสุดใจของข้าที่มีพระองค์มีฤทธิ์เดชาเชื่อวางใจเถิดนะชูมือขึ้นด้วยใจนมัสการอยู่ในพระคริสต์ชีวิตชุ่มช่ำหมื่นพันปัญหาไม่หวั่นเชื่อในความรัก พระคริสต์ที่ไถ่ชีวิตข้า ชื่นชมยินดีอยู่ทุกวี่วันปลดปล่อยโดยพระ วิญญาณจิตใจข้านี้ ล้นอยู่ในพระเยซู อยู่ในพระคริสต์จิตใจข้านี้ เชื่อในความรัก พระคริสต์ที่ไถ่ชีวิตข้า ชื่นชมยินดี ปลดปล่อยโดยพระ วิญญาณจิตใจข้านี้ ล้นอยู่ในพระเยซู
ภารโรงของพระเจ้านำท่านเข้าสู่เรื่องราวย้อนรอยพันธกิจ 60 ปีตอนที่ 3 ชนชาติของพระเจ้าที่ทรงรัก ก็คือบูกินาฟาโซ ประเทศที่ไม่มีทางออกไปสู่ทะเล เหนือติดประเทศมาลี ตะวันออกติดกับประเทศไนเจอร์ ตะวันออกเฉียงใต้ติดกับประเทศเบนิน ทิศใต้ติดกับประเทศโตโกและประเทศกานา ทิศตะวันตกเฉียงใต้ติดกับประเทศโกติติวัว ถิ่นฐานเดิมเป็นชาวมอสซี่ช่วงหนึ่ง พ.ศ. 1600 ถึง 1800 ถูกปกครองโดยมาลีและฝรั่งเศส บูกินาฟาโซ รับเอกราชเมื่อปี พ.ศ. 2490 นับเป็นประเทศที่แห้งแล้งมากๆ เช่นกับหลายๆประเทศบนแผ่นดินโลกชั่วคราวนี้ ขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหารอย่างมาก ที่นี่ปลูกข้าวไม่ได้เพราะไม่มีแหล่งน้ำเพื่อจะดำรงชีวิตได้ ภายในวิถีชีวิตที่เมืองหลวงบูกินาฟาโซ เป็นดินแดนที่ยังไม่เจริญรุ่งเรือง และการพัฒนาก็ยังด้อยพัฒนาอยู่ แต่คนที่นั่นก็มีความอดทนสูง ตึกรามบ้านช่องสูงที่พึงพอมีให้เห็น ก็มีอยู่ภายในเมืองเท่านั้น รถลา โดยเฉพาะรถโดยสารรถไฟไม่รู้ว่าข้างหน้า จะถึงที่หมายจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ผู้คน อัดแน่นบนขบวนรถไฟทุกเที่ยวเท่าที่มี แต่นั่นก็คือชีวิตที่ต้องรู้จักอยู่ ดินแดนถิ่นนี้เต็มไปด้วยเมืองหมอกแดง คือมีฝุ่นแดงมากมายนั่นเอง และการเดินทางสู่ชนบทที่ห่างไกล และกันดารอย่างมากมายนั้น ก็มีเพียงรถตู้เก่าๆ เต็มล่างเต็มบนเดินทางกันทุกวัน และ แหล่งน้ำที่พอมี ให้มีการสัญจรทางเรือ ก็อยู่ในฤดูฝน แต่เป็นดินแดนประเทศที่ไม่มีทางออกไปสู่ทะเล ติดกับทะเลทรายซาฮารา และเมื่อถึงฤดูแล้ง น้ำก็แห้งขอดอย่างที่เราเห็น เป็นความยากลำบากในการที่จะดำเนินชีวิตหรือดำรงชีวิตอยู่ได้ทำให้เกิดผลต่อพืชผักธัญญาหารที่ต้องปลูกเพื่อจะเอาไว้รับประทานนั้นก็ยากเพราะขาดน้ำที่นี่ไม่มีการปลูกข้าวเพราะน้ำไม่เพียงพอทานแต่มีเร็ดผลไม้ชนิดหนึ่งสัตว์เลี้ยงก็ผอมแห้งอย่างที่เห็นนับซี่โครงได้มนุษย์ก็อยู่กันอย่างยากลำบากและมีอายุยืนเพียงแค่ 44 ปีถัวเฉลี่ยมีคนไม่กี่ล้านคนแต่เป็นประเทศที่ยากจนระดับต้นๆของโลกมนุษย์ และบ้านที่พอมีฐานะก็ต้องอิงต้นไม้ที่เขียวขจีสักหนึ่งต้นสองต้นและปลูกอยู่อย่างนี้นอกนั้นก็เป็นกระต๊อบเป็นดินที่สร้างขึ้นมาตามที่มีต้นไม้พอให้อาศัยนั่นคือวิถีชีวิตและทุกคนก็ยากลำบาก ชวนพิศโกแวร์ ร่วมอธิษฐานขอพรจากพระเจ้าเพื่อพี่น้องชนชาติบูกินาฟาโซ สลัดได้เริ่มอธิษฐาน และฟังพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า ได้เริ่มการประชุมกับ สมาชิกในคริสตจักรร่มเย็นพัฒนาการ 17 กรุงเทพพร้อมกับการหารือกับคณะกรรมการและ พี่น้องคริสเตียนในองค์กรต่างๆร่วมการถวาย จนได้งบประมาณเพียงพอที่จะ ไปดำเนินพันธกิจ ร่มเย็นสู่พันธกิจโลกกับประธานคริสเตียนสัมพันธ์ที่บูกินาฟาโซ ที่นั่นรอคอย บนแผ่นดินที่แห้งแล้งบูกินาฟาโซ แม้แต่สาธารณสุขที่นี่ก็ย่ำแย่ ห้องสุขา เรียกกันว่าพระอาทิตย์ขึ้นกลางคืนพระจันทร์ ห้องสุขาก็คือแจ้งจางปางบรรยากาศเป็นเช่นนั้นแต่วันนี้สลัดนำพระพรมาสู่มวลมนุษย์ที่นี่จุดเริ่มต้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแม้น้ำจะแห้งขอดแต่สลัดมาแล้วจากแรงอธิษฐานของสลัด จึงเกิดสติปัญญาในการที่จะจุดเริ่มต้นก็ต้องเริ่มขุดบ่อน้ำ ห่างกันประมาณ10 กิโลเมตรต่อ5 กิโลเมตรของชุมชนหมู่บ้านก็มาตักน้ำที่นั่นโดยเครื่อง โยกน้ำสมัยนั้น ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับเป็นที่น่าประทับใจจากจุดเริ่มต้นที่สลัดได้จากแรงอธิษฐานหมู่บ้านนั้นจึงมีน้ำและเป็นน้ำแห่งทางความชื่นชมยินดีของทุกชีวิตที่นั่นและกลายเป็นพระพรจวบจนทุกวันนี้ฉะนั้นสลัดจึงเป็นคนที่ปักธงชัยให้มีบ่อน้ำขึ้นที่นั่น เมื่อมีน้ำสลัดก็สั่งคันไถนับ10 คันที่จะให้กับ ชนบทที่นั่นแต่ละหมู่บ้านเพื่อที่จะรู้จักไถดินที่จะมีโอกาสหว่านข้าวหรือปลูกพืชใดๆได้และเจริญงอกงามเพราะมีน้ำจากพระเจ้าประทานให้โดยสลัดได้ขุดบ่อไปจำนวนหลายสิบบ่อด้วยกันจึงเป็นพระพรแก่บูกินาฟาโซมาจวบจนทุกวันนี้ด้วยการทรงนำจากพระเจ้าการปลูกพืชจึงเกิดขึ้น ทุกครั้งที่สลัดเดินทางไปถึงที่นั่นกับชวนผิดก็จะซื้อข้าวสารที่สั่งไปจากเมืองไทยแจกจ่ายแก่พี่น้องชาวชนบทที่นั่นโดยได้รับเงินถวายจากพันธกิจร่มเย็นและพี่น้องคริสเตียนในเมืองไทยสนับสนุนไปทำพันธกิจนี้จนสำเร็จได้และแจกข้าวสารทุกครั้งที่ไปเพราะที่นั่นไม่รู้จักข้าวสารเพราะกินแต่มิลเล็ตเป็นอาหารแทนข้าว
สวัสดีครับพี่น้องที่รักขอบคุณพระเจ้าอาการตื่นเต้นจะเกิดขึ้นกับ ค่ายผู้นำที่มีการระดมพลระดมสมองอยู่เสมอนะครับก็ขอแก้ข่าวนิดหนึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในวันที่10นะวันที่2นะพี่น้องที่รัก เป็นบรรยากาศที่เราทั้งหลายนั้นจะได้ร่วมระดมสมองในวันที่2นี้นะก่อนที่เราจะออกไป รับบรรยากาศธรรมชาติก่อนพรุ่งนี้เช้า นะฝาก
องค์สถิต
ในคำอธิษฐานของพี่น้องด้วยเราเชื่อมั่นว่าด้วยคำอธิษฐานของท่านนั้นจะทำให้การทำงานของเราในการวางแผนปีที่จะมาถึงเนี่ยจะเป็นเหตุทำให้พระองค์ทรงได้รับเกียรติทั้งการทำงานของเราการระดมสมองของเราและพี่น้องที่อธิษฐานเผื่อเรา
ทรงนำพระองค์ไปอย่างเกรียงไกร หามีใครแข่งขันเพื่อบารมี องค์สถิ ต ทำนำความนำชัย
เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงอวยพรเรานะครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องด้วยนะครับผม
องค์เชียงไกร เพราะธงชัยศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอาวุธ
ครับ บทเพลงนี้ชื่อเพลงว่า เปิ้นว่าคนใจงามนะครับ งามอย่างไรงามเรื่องอะไรหรือว่าคนสวยนะครับจะสวยยังไงก็ต้องมาฟังดูนะครับ ว่าจะงามหรือจะสวยยังไงต้องมาฟังบทเพลงนี้ด้วยกันนะครับชื่อเพลงว่าเปิ้นว่าคนใจงาม
องค์สถิต ทรงนำพระองค์ไปอย่างเกรียงไกร หามีใครแข่งขันเพื่อบารมี
เป็นประจำพระองค์ทรงให้ แม้สิมีมนทินไผดูหมิ่นก็ช่างไผพระองค์ทรงใช้ อภัยพวกเราความซึมเศร้าพวกเราหายไป ในกันเรา พวกเราช่วยพระเจ้าอ่อนทน ทำความดีไม่มีสักคนที่จะช่วยตนให้หลุดพ้นจากความตายไม่มีวันจะหลุดหายจากความตายไปได้เลยพระเยซูเป็นผู้ชดเชยน้ำคำพังเคยไม่ใช่
เราต้องเดินพบกันไปยามเพียงใจความไม่ใช่มีใครเปลี่ยนไปในพระองค์ คนใจสี จำความมั่นใจ เราก้าวตามพระบาท